Riftbusters Action RPG เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Riftbusters Action RPG คือเกมแอคชั่นยิงต่อสู้แบบร่วมมือที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นฟรีแลนซ์ ซึ่งถูกมอบหมายให้ปกป้องโลกจากการรุกรานของฝูงเอเลี่ยนสุดโหด โดยคุณสามารถรวมทีมกับผู้เล่นคนอื่น ๆ ในโหมดมัลติเพลเยอร์วางกลยุทธ์ และปลดปล่อยพลังการโจมตีเพื่อเอาชนะศัตรูไปด้วยกันเกมนี้มาพร้อมกับระบบ loot และการอัปเกรด ที่ให้ผู้เล่นสามารถปรับแต่ง อาวุธอุปกรณ์และความสามารถเฉพาะตัวเพื่อสร้างสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นปืนระเบิด หรือเกียร์พิเศษต่างๆ ที่จะช่วยพลิกสถานการณ์การต่อสู้นอกจากนี้ยังมีโลกสามมิติที่น่าตื่นตาตั้งแต่เมืองอนาคตที่ล้ำสมัย ไปจนถึงดินแดนต่างดาวอันลึกลับ ให้ผู้เล่นได้สำรวจค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่และท้าทายกับการต่อสู้สุดมันทั้งการปะทะกับคลื่นเอเลี่ยนมหาศาล และการเผชิญหน้ากับบอสตัวมหึมาที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ทุกการต่อสู้คือความเร้าใจแบบจัดเต็มที่มา พร้อมความรู้สึกของการร่วมมือกับทีม เพื่อพิชิตภัยคุกคาม และกลายเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลก ในตำนาน